I N E.
สวัสดีครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ topfight สัญจรตะลอนทัวร์นี่ไปที่สุพรรณบุรี ก็ไปเยี่ยมผอ.เยิ้มผอ.เฉลิมชาติ รุจิเชานะครับ อดีตโค้ชวอลเลย์บอลนะครับ ระดับชาติเลยนะ จากที่ทำวอลเลย์วันนี้ก็กลับมาสู่เมืองสุพรรณเนี่ย ก็รับงานบริหารนะนักบริหารนะทำได้หลายอย่างนะ ทั้งกีฬาการศึกษาก็ทำได้ วันนี้มีนโยบายนะครับจากนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ดรเอกพันธ์อินใจเอื้อเนี่ยก็คุยกับผอ.เยิ้มบอกว่าผอ.โรงเรียนเทศบาล 4เราเนี่ยต้องให้เก่งภาษาอังกฤษนะผอ.เยิ้มก็รับนโยบายมาดำเนินการนะครับ คนกีฬาเนี่ยทำได้หลายเรื่องเนาะชมผอ.เยิ้มก่อน <laughs> เซ็น MOU กับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดูการเรียนการสอนของลูกๆหลานๆนักเรียนเนี่ยนะครับ ต้องถือว่าแบบเขาเก่งอะสุดยอดมีความกล้า แตกต่างจากสมัยวัยพวกเรานะ ยังไม่ค่อยกล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ ทุกวันนี้เด็กๆพูดภาษาอังกฤษเป็นไฟเลยนะ หลังจากเข้าไปดูในห้องการเรียนการสอนแล้วเนี่ย ก็ยังมีนักเรียนชั้นป.4 นะน้องฮาน่าสิริวิมลกันหาป้องนะครับ วันนี้เธอจะมาบอกว่าโรงเรียนของฉันเนี่ยโรงเรียนเทศบาล 4 วัดศรีบัวบานเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ฟังจากน้องฮาน่านะครับ โรงเรียนของฉันเนี่ย
Ladies and gentlemen, good morning. My name is สิริวิมล กัญหาป้อง You can call me Hannah. I am a student from เทศบาล 4 วัดศรีบัวบาน School. I am in ประถม 4 and I ready to give a speech entitled My School. My school is เทศบาล 4 วัดศรีบัวบาน Is it located at นางบัวทอง Road ท่าพี่เลี้ยง Sub-District เมืองสุพรรณบุรี District สุพรรณบุรี Province. Our school is headed by our able director Mr. เฉลิมชาติ รุจิเชา and his deputy director Mr. อนุสรณ์ อิศวรรณ In my school we have allowed 452 friendly and ready to learn students from kindergarten to primary level. We have 26 kind and hardworking teacher, 23 Thai teacher, and 3 foreign teacher.